แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตจากประกันสังคม เช็คสิทธิประกันสังคมสำหรับผู้ประกันตนถูกเลิกจ้างนะคะ จะได้รับเงินทดแทนกรณีว่างงานเท่าไหร่ และมีขั้นตอนในการยื่นขอรับ เงินในกรณีถูกเลิกจ้าง รับเงินทดแทนนะคะ ในกรณีขอรับเงินทดแทนกรณีว่างงานว่าได้เท่าไหร่และมีเงื่อนไขอย่างไรบ้างนะคะ คลิปนี้มีคำตอบแล้ว และก่อนไปรับชมรายละเอียด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ เช็คสิทธิประโยชน์จากประกันสังคมลูกจ้างควรรู้นะคะ ผู้ประกันตนถูกเลิกจ้าง รับเงินทดแทนกรณีว่างงานได้เท่าไหร่ ล่าสุดที่เป็นประเด็นนะคะ ลูกจ้างที่เป็นผู้ประกันตนกรณีบริษัท JSL Global Media จำกัด หรือ JSL บริษัทผลิตสื่อโทรทัศน์รายใหญ่นะคะ ยุติการดำเนินงานบางส่วนตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นไป กรณีที่ลูกจ้างที่เป็นผู้ประกันตนถูกเลิกจ้างข้อควรรู้นะคะ เตรียมตัวรับเงินทดแทนหลังการว่างงาน ผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินทดแทนกรณีว่างงานนะคะ ต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 และจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า 6 เดือนภายในระยะเวลา 15 เดือนก่อนการว่างงานนะคะ กรณีถูกเลิกจ้างจะได้รับเงินทดแทน 50% ของค่าจ้าง เป็นระยะเวลาไม่เกิน 180 วันต่อปีปฏิทิน โดยการคำนวณจากฐานค่าจ้างขั้นต่ำเดือนละ 1,650 บาท และสูงสุดไม่เกิน 15,000 บาทนะคะ ทีนี้เรามาดูขั้นตอนหรือเงื่อนไขการเกิดสิทธิ์นะคะ ขั้นตอนการขึ้นทะเบียนว่างงาน โดยขึ้นผ่านระบบนะคะ www.e-service.doe.go.th ของกรมการจัดหางาน ลิงก์แอดจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะสำหรับคนไทยนะคะ เริ่มตั้งแต่ 1 พฤศจิกายน 2564 เป็นต้นไป 1. ต้องลงทะเบียนขอใช้บริการพิสูจน์และยืนยันตัวตนทางดิจิทัล หรือ Digital ID ของสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์การมหาชนหรือสพร. 2. ผู้ประกันตนสามารถเข้าสู่ระบบด้วยการล็อกอิน โดยใช้ User และ Password ที่ลงทะเบียน Digital ID ในขั้นตอนการขึ้นทะเบียนว่างงานนะคะ 3. กรอกข้อมูลรายละเอียดตามระบบและแนบไฟล์บัญชีธนาคาร ที่จะให้โอนเงินเข้าบัญชีในระบบ โดยผู้ประกันตนไม่ต้องยื่นเอกสารใดๆกับสำนักงานประกันสังคมอีก 4. ภาพถ่ายสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากธนาคาร ประเภทออมทรัพย์หน้าแรกที่มีชื่อ และเลขที่บัญชีของผู้ประกันตนที่จะยื่นในระบบนะคะ 5. รายงานตัวตามกำหนดสำหรับต่างชาติหรือต่างด้าวนะคะ ไม่สามารถยื่นระบบออนไลน์ได้ 1. ยื่นแบบคำขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงาน หรือสปส. 2-01/7 นะคะ 2 หนังสือรับรองการออกจากงานหรือสำเนาแบบแจ้งการลาออกจากงานของผู้ประกันตนสปส 6-09 ถ้ามี 3 หนังสือหรือคำสั่งของนายจ้างที่ให้ออกจากงานถ้ามีนะคะ 4 กรณีว่างงานจากสาเหตุสุดวิสัย แนบหนังสือรับรองการขอรับประโยชน์ทดแทน กรณีว่างงานเนื่องจากสาเหตุสุดวิสัย 5 สำเนาเอกสารใบเปลี่ยนชื่อสกุล กรณีมีการเปลี่ยนแปลงชื่อสกุล 6 สำเนาบัตรประกันสังคมและสำเนาหนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ต หรือสำเนาหนังสือเดินทางชั่วคราว หรือเอกสารรับรองบุคคลที่ทางราชการออกให้นะคะ 7 เอกสารสำคัญต่อการพิจารณาเป็นภาษาต่างประเทศ ให้จัดทำคำแปลเป็นภาษาไทย และรับรองความถูกต้องให้ครบถ้วน 8 รูปถ่ายขนาด 1 นิ้ว 1 รูป 9 สำเนาสมุดบัญชีเงินฝากประเภทออมทรัพย์หน้าแรก ซึ่งมีชื่อและเลขที่บัญชี และ 10 รายงานตัวตามกำหนดนัดณสำนักงานจัดหางานพื้นที่ที่สะดวก หมายเหตุนะคะ ผู้ว่างงานต้องไม่ถูกเลิกจ้างเนื่องจากสาเหตุ ไล่ออก ปลดออก ให้ออกเนื่องจากกระทำความผิด ละทิ้งหน้าที่โดยไม่มีการติดต่อนายจ้างภายใน 7 วันทำงานติดต่อกัน จึงจะมีสิทธิ์ได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้ในกรณีว่างงานนะคะ เช็คสิทธิประกันสังคมสำหรับผู้ประกันตนกรณีถูกเลิกจ้าง รับเงินทดแทนกรณีว่างงานได้เท่าไหร่ และมีเงื่อนไขอย่างไรบ้าง มีคำตอบให้ท่านแล้วในคลิปนี้นะคะ